สวัสดีปีใหม่ค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่1นะคะมกราคม 2567 นะคะพูดผิดเนี่ยทักด้วยนะคะพี่น้องคะยังติด 66 อยู่นะคะ67 นะคะปีมะโรงงูใหญ่นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับนะคะพี่น้องทั้ง 8 วันเกิดนะขึ้นปีใหม่นะคะ Happy New Year New Year ว่างั้นว่าแล้วนะคะพี่น้องคะนะปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีอะไรหนักหนาสากรรจ์นะคะก็อย่าเก็บเอามาจนถึงปี 2567 นะคะไม่ได้สอนนะคะพี่น้องค่ะเนาะยังไงแล้วก็ทิ้งให้อยู่ในปี 2566 ซะนะคะรวมถึงว่าความแก่ของเรา เราอย่าไปซีเรียสกับเรื่องของอายุนะคะอายุลดหรือแก่นะคะแก่ขึ้นอีก1ปีแต่ เราอย่าไปสนใจนะคะให้เราคิดว่าเราแก่ประสบการณ์ชีวิตนะขึ้นอีก1ปีนั่นเองนะคะมีปัญหาอุปสรรคอะไรแก้ไขนะคะและก็เอาเรื่องดีๆนะคะที่เกิดขึ้นในปี 2566 นั้นเนี่ยนะคะมาเป็นแรงเสริม แรงผลักดันนะคะเพื่อที่จะดำเนินชีวิตนะคะต่อไปในปี 2567 นั่นเองค่ะโอ๊ยพูดยาวอย่ารำคาญกันนะคะเข้ามาแล้วเหมือนเดิมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะพี่น้องค่ะติดตามให้หน่อยนะคะติดตามเอาไว้เลยนะคะพี่น้องนะก็จะมีคลิปดีๆเพิ่มนะคะให้พี่น้องรับฟังรับชมนะคะเรื่อยๆนะเที่ยวนี้นะจะพยายามปรับปรุงช่องนะคะให้ดีขึ้นว่างั้นเถอะนะคะพี่น้องค่ะนะปีใหม่แล้วนะคะจะปรับนะคะสัญญาว่าจะปรับนะคะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกัน เอาละค่ะยังคงดูดวงส่วนตัวอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะในช่วงนี้ค่าครูยังไม่ปรับนะคะพี่น้องนะยังคงเป็นปี 2566 อยู่นะคะ ค่าครูไม่มีปรับนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นใครต้องการเช็คดวงนะคะปี 2567 โดยรวมนะคะแล้วก็ชัดเจน 3 เดือนนะคะมกราคมพามีนานั้นพี่น้อง แต่ละวันเกิดนะคะทัก ID ไลน์มาเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะนะอ่ะและใครต้องการที่จะมีอาชีพหลักอาชีพเสริมนะคะในการดูดวงในการทำนายดวงพยากรณ์ดวงไพ่24นะคะก็ทักมานะคะพี่น้องค่ะนะทักมาเพื่อขอรายละเอียดของหลักสูตรกันได้เลยนะคะพี่น้องนะโอเคเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาเนาะหลังจากดูดวงรายวันของคุณป้าหมอเสร็จนะคะพี่น้องหลายท่านก็น่าจะสวดมนต์ข้ามปีนะคะข้ามจาก66ไป67แล้วนะว่าอย่างนั้นเลยนะคะ <laughs> สวดมนต์ข้ามปีนะคะเพื่อที่จะหนุนดวงเราเปิดดวงเรานั่นเองค่ะพี่น้องจ๋าพูดยาวหน่อยนะอย่ารำคาญนะคะพี่น้องนะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะในวันพรุ่งนี้มาดูกันมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะขึ้นเด็กถือเหรียญนะคะใบแรกนะเด็กถือเหรียญนะคะเรื่องการเงินเด่นนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์และก็6นะคะ7ถ้วย7ถ้วยนั้นก็คือหมายความว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะปีใหม่แล้วเนี่ยมีโครงการในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำนะคะก็อย่างที่บอกค่ะพี่น้องขานะลงมือทำนะคะเอาเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะพี่น้องนะเรื่องถ้าเราคำนวณหรือคิดโครงการหลายเรื่องนะ แล้วไม่ได้ทำเนี่ยนะมันจะล้มเหลวตั้งแต่ต้นปีนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์ขาเราต้อง นะคะเราต้องนะคะทำทีละเรื่องนี่เอาเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะแต่โดดเด่นในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องพี่น้องวันอาทิตย์นะคะปีใหม่นี้นะคะปี 2567 นั้นนะพี่น้องวันอาทิตย์ดวงดีเนาะเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะและก็เรื่องของลูกค้าเรื่องของกิจการมีโอกาสขยับขยายนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะมีโอกาสขยับขยายนะคะและก็ใครที่เปิดกิจการอยู่ในวันพรุ่งนี้ก็มีออเดอร์รัวๆเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะนี่นะ3ไม้เท้าและยังคงมีนะคะหุ้นส่วนนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะฉะนั้นแล้ว ให้โดยรวมนะคะดีทั้งหมดเลยนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะเอาละค่ะมาดูเลขนำโชคนะคะมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านของเรานะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข17นะคะแล้วก็43 17 43ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันจันทร์นะคะเห็นไหมคะนี่ได้ข่าวดีนะคะรอข่าวเรื่องงานเหรอเรื่องของกิจการเรื่องของลูกค้าหรือเรื่องอื่นๆก็จะได้ข่าวดีละค่ะนะคะหรือในบางท่านก็อาจจะเดินทางไกลนะคะเดินทางได้ด้วยพักผ่อนนะหาลูกค้าไปในตัวได้ด้วยนะคะนะพี่น้องวันจันทร์บางท่านเซ็งเนาะเซ็งกับบริวารเซ็งเรื่องเดิมๆนะคะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยเบื่อจังปีใหม่นี้นะคะไม่ได้ไปไหนเลยป้าหมอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะป้าหมอไม่ได้ไปไหนจริงๆนะคะป้าหมอเฝ้าแม่นะแม่ไม่สบาย <laughs> นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าเซ็งค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาให้มีพลังเสริมแรงเข้านะคะพี่น้องจ๋าแน่ถึงอยู่บ้านก็ได้เงินเอาว่าอย่างนั้นสาธุนะคะ ถึงอยู่บ้านก็ได้เงินนะว่าอย่างนั้นนะ พรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ไม่ได้ไปไหนไปไหนทำงานอยู่กับบ้านกับช่องนะคะเราก็มีเม็ดเงินเข้ามานะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะได้เงินก้อนโตๆนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็จัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วนะคะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นกับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะขึ้นไพ่ชัดเน้นแต่ถ้าสมมติว่ามีพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะมีข้อบทกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องพี่น้องต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีแต่ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันจันทร์ได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขที่มีคนส่งข่าวนะคะมาให้เรานั่นเองค่ะหรือเลขหน้าไพ่ก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข6 4นะคะแล้วก็4 1 6 4 4 1ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะสปริงนะไม่ว่าจะปีใหม่หรือปีเก่านะพี่น้องวันอังคารก็ยังคงรับผิดชอบนะคะในหน้าที่การงานในส่วนของครอบครัวนะคะ ยังคงเป็นสปริงอยู่นะคะแล้วก็พี่น้องวันอังคารมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะไปประสานงานไปติดต่อเจรจาไปหาลูกค้านะคะนี่ประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารบางท่านก็มีการปรับเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะกิจการได้ด้วยนะคะและโอกาสนะคะในปีใหม่นี้พี่น้องวันอังคารมีโอกาสจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพี่น้องวันอังคารมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีและได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะว่าอย่างนั้นนะฉะนั้นพี่น้องวันอังคารเยี่ยมเลยนะคะเยี่ยมเลยนะเริ่มปีใหม่พี่น้องวันอังคารเยี่ยมจริงๆค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข87แล้วก็14 8714ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงค่ะนะคะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันอ้าวหัวห้อยหัวทิ่มทำไมคะพี่น้องจ๋านะ ปีใหม่แล้วนะคะเราต้องทำตัวให้กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยมีความหวังเพิ่มพลังให้กับตัวเองซะนะหัวห้อยหัวทิ่มแฮงแมนขึ้นนี่นะคะเรื่องสุขภาพนะคะพี่น้องจ๋านะสุขภาพไม่โอเค นั่นหมายความว่ามีความรู้สึกว่านะคะ ปวดหัวปวดไมเกรนนะลำไส้นะคะกระเพาะอาหารอักเสบนะกรดไหลย้อนนะภูมิแพ้ได้ด้วยแล้วก็ฉลองกันเยอะไปนะคะ ขี้แตกขี้แตนขี้รั่วนะคะขี้ไหลเนี่ยไม่ได้เลยนะคะพูดขี้ไม่ค่อยโอเค <laughs> นะคะแต่ยังไงแล้วใครไม่สบายก็หายนะคะพี่น้องขานะรักษาได้นะขึ้นหนึ่งถ้วยนะ แล้วก็นี่ไงโชคดีในเรื่องของอาหารการกินนี่นะคะพี่น้องนะพี่น้องวันพุธกลางวันบางท่านก็ยังคงเคลียร์งานไม่จบไม่สิ้นนะคะภาระงานยังมี ที่เขาเรียกว่านะคะยังหลงเหลืออยู่ในปี 2566 นะคะไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะทำต่อไปทำต่อไปเพราะว่ามันเป็นงานของเรานั่นเองนะคะนี่เห็นไหมเคลียร์งานอยู่คนเดียวนะคนอื่นเขาไปฉลองปีใหม่กันหมดแล้วนะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะไม่เป็นไรค่ะนะอย่าได้น้อยอกน้อยใจนะว่าอย่างนี้เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหน มาจากนะคะเกิดจากเส้นพิเศษของเราหรือการคำนวณของเราเป็นหลักนั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข12นะคะแล้วก็37 1237ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ จักรพรรดิขึ้นนะคะจักรพรรดิขึ้นก็แสดงว่าปีใหม่นี้นะคะเป็นแม่ทัพแม่กองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเป็นผู้ที่มีอำนาจเป็นผู้ที่มีบารมีคือพี่น้องวันพุธกลางคืนว่าอย่างนั้นใช่หรือเปล่าคะแถมเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดนะเป็นผู้ที่มีเครดิตนะคะนี่นะคะเริ่มปีใหม่เนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนแจ่มมากเลยนะคะพี่น้องขานะยกนิ้วให้นะคะแน่เป็นผู้ที่ร่ำรวยจริงๆนะราชินีเอ็มเพรสนะโอ้โหนะคะพี่น้องขานะไพ่ดีเยี่ยมเลย เปิดปีใหม่นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะแจ่มมากทุกเรื่องนะเรื่องงานเรื่องเงินบริวารความรักความสัมพันธ์สุขภาพก็โอเคนะคะบางท่านก็อาจจะนะคะแต่งงานแล้วมีบุตรนะได้ด้วยนะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเห็นไหมไพ่ครอบครัวนะคะขึ้นเนาะโอ้ยนะคะเยี่ยมมากเลยนะคะอบอุ่นนะคะตั้งดีนะขึ้นบ้านใหม่นะคะ ว่าอย่างนั้นขอเครดิตเอาไว้ก็ผ่านนะคะพี่น้องจ๋านะอ่ะไม่พูดมากเจ็บคออ้าวมาดูนะคะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 5 3 1โทษนะคะมีเลข4 3 1 0 4 3 1 0ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันโอ้ยเซ็งอะไรนักหนา น่าปีใหม่แล้วนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีอย่าคิดย้อนหลังอย่าคิดถึงความหลังนะคะอย่าคิดถึงคนรักเก่านะคะอย่าอาลัยอาวรณ์นะใครที่ยื้อกันมานานเรื่องความรักความสัมพันธ์ถึงเวลาจบก็ควรที่จะจบนะอะไรอาวรณ์ไปไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะมันอาจจะไม่เกิดรักหวนก็ได้นะคะนี่พูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์และปัญหาเรื่องของคู่รักคนรัก เกิดได้นะคะพี่น้องจ๋าขึ้นราชินีพระจันทร์พี่น้องวันพฤหัสบดีระมัดระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอย่าริบังอาจรับคนอื่นเข้ามานะ จะเกิดปัญหานะคะครอบครัวได้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะเอาจริงๆนะทำนายเรื่องเดียวแหละขึ้น3ใบนี้นะ นั่นแหละเห็นไหม Devil อีกต่างหากนะคะพี่น้องจ๋านะนี่ไม่ได้พูดเล่นแล้วนะให้ทักออกมานะพี่น้องวันพฤหัสบดีแต่ถ้าสมมติไม่ใช่เรื่องนี้ ปีใหม่แล้วอย่าเกิดการลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันนะคะไม่ได้เลยลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าลงทุนน้อยๆได้กำไรเยอะๆมันไม่มีอยู่จริงนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนี่เตือนซะก่อนนะเริ่มต้นปีนี้นะคะต้นเดือนมกราคม ว่าอย่างนั้นนะโอเค เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข2 6แล้วก็15ขอโทษนะคะถูกแล้วถูกแล้ว2615 2615ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะเน่ติดบาปเรื่องอะไรขึ้นปีใหม่แล้วเคลียร์อะไรต่างๆยังไม่ได้เหรอคะกดดันตัวเองนะคะเคลียร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะเคลียร์ต่อไปค่ะไม่เป็นไรนะอย่าไปยึดติดว่าโอ๊ยปีใหม่แล้วฉันนี่ก็ไม่หมดนะคะไอ้โน่นพันธะโน่นนี่นั่นไม่หมดอ่ะก็มันไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะต่อไปปีหน้าก็แล้วกันนะแล้วก็อึดอัดกดดันตัวเองเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานคุณแม่คุณพ่อนะคะคิดไปเองหรือเปล่านะคะอย่าคิดล่วงหน้ามันมากนักนะคะพี่น้องวันศุกร์นะเราก็จะไม่สุขสมชื่อนะคะนะว่าอย่างนั้นนะพี่น้องจ๋านะว่าอ้าวละเห็นไหมบางท่านก็อาจจะปีใหม่นี้อาจจะต้องโยกย้ายไปทำงานไกลๆไปต่างจังหวัดนะคะหรือไปต่างประเทศนะคะแล้วก็ไม่อยากจะไปเนื่องจากว่าเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะไปเลยนะคะเพื่อความเขาเรียกว่าสมบูรณ์ของเรานะคะนี่เห็นไหมบางท่านก็อาจจะไปรับตำแหน่งงานใหม่นี่นะคะสอบงานติดก็ได้นะคะพี่น้องวันศุกร์ไปเลยดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีเลยนะคะพี่น้องขาเนาะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข8 6นะคะแล้วก็8 5 8 6 8 5ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันแน่เดินทางนะคะพี่น้องวันเสาร์นะเดินทางไปด้วยพักผ่อนไปด้วยทำงานไปด้วยหาลูกค้าไปด้วยนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะเริ่มปีใหม่พี่น้องวันเสาร์มีพลังยังไงไม่รู้ดีแล้วล่ะค่ะนะคะดีแล้วแน่นับเงินตอบเงินเก็บเงินนะเงินดีขึ้นนะปี 2567 พี่น้องวันเสาร์นะคะใครที่กำลังเครียดนะเยอะ นะคะตั้งแต่ปี 66 นะคะการเงินปี 67 พี่น้องวันเสาร์ขาดีจริงๆนะคะนะ เห็นไหม8 เหรียญแล้วก็7 เหรียญอีกต่างหากนะเห็นไหมคะ ได้ทั้งเงินที่สร้างสมมาก่อนหน้านี้หรือลงทุนมาก่อนหน้านี้ได้ทั้งเงินที่คิดจะวางแผนและไปหานะคะสำหรับ7 เหรียญฉะนั้นได้เงิน2เลขเลยนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันเสาร์ถือว่าเด่นค่ะนะคะแน่เงินแต่ว่าอันนี้เป็นไพ่เงินที่ไม่ดีก็คือ5 เหรียญ <laughs> นะคะไพ่เงินที่ไม่ดีคือความหมายว่าโอ้ยจ้ะเงินก็มาจังมาจังมาจังแล้วทำไมมันถึงไม่เหลือเก็บโอ้ยนะคะก็เรายังมีพันธะเดิมอยู่จะให้เหลือเก็บเนี่ยยากหน่อยนะคะไม่เป็นไรค่อยเก็บในปี 67นะคะยังมีเวลาค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะคะนะนี่ไม่ต้องไปเสียดายได้เงินมาแล้วเคลียร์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 หมดมาอีกเคลียร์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 ว่าอย่างนั้นนะเอาจริงๆนะคะพี่น้องคะถ้าเราเครียดเรื่องเงินนะประสาทจะจับนะหัวจะล้านเหมือนป้าหมอ <laughs> ว่าอย่างนั้นวันๆกูเวียนหัวค่ะนะคะชีวิตของคุณป้าหมอนี่มีค่ามากเลยนะคะหลายค่าค่ะ <laughs> นะคะพี่น้องน่าจะรู้ว่าค่าอะไรบ้างนะคะโอเคนะอย่าคิดมากอย่าจิตตกนะคะพี่น้องขานะยังไงแล้วก็ตั้งดีนั่นแหละคือพี่น้องวันเสาร์ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข 4นะคะเลข8เลข7เลข5 4 8 7 5ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ